โมโห และมาดู Computerverse ตอนที่สองเอ้ยสอง เออผมว่าตอนที่สองเนี่ยถูกแล้วแต่ว่าผมมาดู episode ที่สามนะ มาดูกันเลย ความจริงผมอยากให้มันมีตอนสี่แต่ผมหัวร้อนกับการที่วอลเลนยังไม่วอลเลนผมอัดไม่ได้นะก็เลยมาอัดก่อนแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมจัดให้เลยสองคลิปนะ ตอนซึ่งมันช้าไป คลิปนี้240นาทีเลยโคตร โคตรเจ๋ง เออ ยิงไป หัวร้อนมากเลย เอาอะไรอะ ยิงซะแล้ว อย่างนี้ต้องโดนคอมพิวเตอร์ นะ ยิ้มเลย ยิ้มสู้ครับ สู้เพราะตามมาเรียบร้อย ว่าตัวนี้มัน แค่ไททันทีวีแมนไม่ใช่เหรอ ที่เอามา remodel มา อ่ะ Skibidi แล้วครับผม โอ้ my god ไม่รับไม่ได้เว้ย คอมพิวเตอร์ตรงนี้มันดู น่าจะควรจะเป็นเวอร์ชัน2.0นะ เพราะว่ามัน ตัวคอมพิวเตอร์เวอร์คอมพิวเตอร์แท้คอมพิวเตอร์อันเก่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน1และอันนี้มันเป็นเวอร์ชัน2แต่เหมือนว่าเขาจะสร้างสั้นไปหน่อยนะฮะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เออก็มันกดไปเปล่าพี่เนื้อหน่อย เกิดตอนนี้คืออะไร เกิดมันรู้สึกเลย มันจะไปปราบได้ ดูทรงผมจัดการได้ไม่ง่าย ทางนี้พวกโถส้วมผมเอาใจช่วยโถส้วมดีไหมเนี่ย แต่คอมพิวเตอร์ก็เท่ด้วยนะ เอ้าอีหยังวะนั่นน่ะ ฮะ โอ้ย หัวตายกันเป็นเบือครับ มีอะไรอะ ยังไม่จบอีกเหรอ เอ้าไททันคาเมราแมนมาเว้ย โอ้โห แล้วไททันคาเมราแมนร่างแรกซะด้วยนะ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไททันคาเมราแมนตายชัวร์